สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวชุดสายไฟเก็บหัวฉีด all new เครื่อง 3,000 ยูโร 4 นะลูกค้านะมาจากต่างจังหวัดนะมาติดชุดสายไฟหัวฉีดชุดนี้นะที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะจากทางร้านจุ๊บไหลซิ่งสมุทรสาครมหาชัยนะเดิมๆนะของลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้นี่เดิมๆนะอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำมันไหลกลับอันนี้คือเดิมๆของลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันนะฮะว่าจะเป็นประมาณไหนนะตอนนี้นะเราทำการรื้อออกมาทั้งหมดก่อนนะทีละชิ้นนะออกมารื้อทีละชิ้นทีละชิ้นนะและเดี๋ยวเราเก็บเข้าไปใหม่นะชุดนี้นะช่างกำลังรื้ออยู่นะ mark สายไฟอยู่ว่าเป็นสายไฟ1สายไฟ2สายไฟ3นะคือหัวฉีดที่1หัวฉีดที่2หัวฉีดที่3นะก็ทำการ mark แล้วเราก็ทำการรื้อนะสายไฟไดชาร์จนะฮะรื้อหมดให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราทำการเก็บใหม่นะไหลกลับนะฮะก็ทำการรื้อเก็บใหม่ให้ทั้งหมดนะอันนี้กำลังถอดไหลกลับอยู่แล้วชุดสายไฟหัวฉีดนะช่างก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะสายไฟก็เก็บไปเรื่อยๆนะส่วนผมนะก็เก็บชุดโซนสายไฟหัวฉีดนะใช้เวลานะฮะอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะรอรับรถได้เลยนะฮะไม่ต้องทิ้งรถนานนะฮะอันนี้ผมกำลังเก็บสายไหลกลับอยู่นะร้อยสายถักให้เรียบร้อยนะฮะโอเคลนท่อหดให้เรียบร้อยนะสวยๆเนียนๆเลยนะ ตัดเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปติดที่ตัวรถกันเพราะว่าช่างอีกฝั่งหนึ่งก็กำลังเก็บชุดสายไฟอยู่นะอันนี้นะเราทำการติดตั้งให้เรียบร้อยทุกอย่างนะเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จแล้วนะฮะว่าจะไปประมาณไหนนะเดี๋ยวเราเอาตัวสายกลับไปติดที่ตัวรถเลย เดี๋ยวเราไปชมกัน ช่างนะช่างส่วนฝั่งนั้นก็เก็บชุดสายไฟหัวฉีดส่วนผมนะฮะก็ใส่ชุดไหลกลับก่อนนะฮะนี่ ใส่เข้าไปนะฮะสวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จนะฮะว่าจะเป็นประมาณไหนนะ อันนี้ก็ช่างทำไปเรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆแก้ไขตรงไหนก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ฮะไหลกลับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะผมก็ไปช่วยลูกค้าช่างนะฮะเก็บชุดสายไฟพันสายไฟอีกต่างหากนะฮะได้เพื่อความรวดเร็วนะฮะช่วยกันเพื่อความรวดเร็วนะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะจากทางร้านจุ๊บไหลซิ่งสมุทรสาครมหาชัยนะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะที่รอรับรถได้เลยถ้ามาช่วงที่ไม่มีคิวก็ทำได้เลยนะแต่บางคนบอกว่ามาโดยที่ไม่นัดก็ตามคิวที่มีหน้าร้านนะฮะอันนี้ก็กำลังเสร็จแล้วนะฮะนี่ช่างก็ตอนนี้ กำลังแหย่ชุดสายไฟไดชาร์จอยู่นะย้ายลงล่างแล้วเห็นไหมฮะ กำลังย้ายลงล่างนะฮะ3คนนะช่วยกันแป๊บเดียวนะฮะนี่เห็นไหมฮะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเสียบปลั๊กสายไฟหัวฉีด เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เหลือยกแบตเข้านะฮะเก็บสายเซ็นเซอร์หน้าเครื่อง ช่างยกแบตเรียบร้อย ใส่ท่ออินเตอร์นะประกบเข้าไปที่ถอดออกมาเข้าไปเหมือนเดิม ทุกอย่างนะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะแค่เราเปลี่ยนชุดสายไฟหัวฉีด สายไหลกลับแล้วก็ตอนนี้ลองสตาร์ทรถดูไดชาร์จก็เปลี่ยนลงล่างแล้วนะฮะสตาร์ทรถลงเรียบร้อยนะฮะอันนี้นะสิ่งที่เราเสร็จแล้วนะชุดสายไฟก็ตรงเป๊ะแบบนี้เลย สวยๆนะฮะงามๆแบบนี้เลยนะใครสนใจก็ติดต่อได้นะตึงเป๊ะๆแบบนี้เลยนะจากทางร้านจุ๊บไหลซิ่งเซ็นเซอร์หน้าเครื่องเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์หน้าเครื่องเก็บให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็สายชุดไดชาร์จก็เก็บลงล่างให้เรียบร้อยนะฮะชุดนี้นะอยู่ในราคา 2,500 บาท พร้อมติดตั้งนะฮะ 2,500 บาท ก็จะมี 3 ชุด ชุดสายไฟหัวฉีด สายไหลกลับ สายไฟไดชาร์จนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะฮะ เก็บให้เรียบร้อยเห็นแบบนี้เลย ตึงเป๊ะๆแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆงามๆนะฮะ อันนี้ลูกค้าก็มาจากต่างจังหวัดนัดเข้ามานะ ก็ติดตั้งได้เลยนะ ไม่ต้องรอคิวนานนะ ใครสนใจติดต่ออีกครั้งนะฮะเบอร์โทรร้าน 0846588240